ก็จะได้กลิ่นดอกปีบกลิ่นต้นไม้กลิ่นดอกไม้ รู้สึกแบบแล้วลมก็พัดเย็นไม่ร้อนตรงนี้ไม่ร้อนคือจุดที่ชอบมายืนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะซึ่งลมเย็นๆดอกปีบหอมๆฟังเสียงนก นี่ค่ะ นี่คือน้ำพุสมัยก่อนก็จะเป็นน้ำพุแล้วก็ไหลลงมานะคะแล้วก็ตรงข้างพระที่นั่งท่านนะคะก็จะมีบ่อน้ำพุอยู่4บ่อด้านนี้ด้านนู้นนะคะเอาไว้ให้ท่านสงสนานเนาะ ถ้าเรานึกถึงสมัยก่อนเพราะว่าท่านชอบปลูกดอกไม้หอมนะคะปลูกไม้หอมเนี่ยแล้วก็มีน้ำพุไหล คงสวยงามมากเลยนะคะ เนาะคงสวยงามมาก เนี่ยแล้วก็ต้นไม้ เห็นต้นจันทร์ค่ะต้นจันทร์ตั้งแต่สมัยสร้างวังอ่ะ300กว่าปีอายุ300กว่าปีแล้วก็เป็น1ใน69ต้นของไทยที่ขึ้นทะเบียนเป็นรุกขชาตินะ แต่เมื่อก่อนมี2ต้นตอนนี้เหลืออยู่แค่ต้นเดียว หอมเขาเพิ่งรดน้ำต้นไม้กลิ่นดินมันโชยกลิ่นดินมันโชยสวยมาก ตอนนี้คนไหว้ รูปปั้นพระนารายณ์อยู่